กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องลับมากนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็มีรายงานจากที่รัฐสภาว่า ขณะนี้เนี่ยนางมณพรเจริญศรีของพรรคเพื่อไทยเขาเปิดประเด็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลที่เห็นว่ายังล้มเหลวอยู่โดยการเก็บข้อมูลพบว่าปริมาณของการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในปี 63 ถึง 64 มีสถิติการจับกุมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดจำนวนมากนั่นก็แปลว่า นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยไร้ศักยภาพปราบปรามยาเสพติดอาจารย์มองยังไง
เอาถ้าไร้ศักยภาพทำไมจับได้อะ
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ก็เนี่ยผมกำลังมันสวนทางกันมาคือถ้าไร้ประสิทธิภาพทำไมถึงจับได้
คือถ้าเกิด สมมติว่ามันมีเยอะไปหมดเลยแล้วก็ไม่เห็นจับอะไรใครได้เลยอันนั้นแปลว่าไร้ประสิทธิภาพ
นั่นน่ะสิ
แต่พอจับได้มันก็ต้องแปลว่ามีความสามารถจึงจับเจอ
ครับ
แล้วถามปัญหายาเสพติดมันเกิดขึ้นสมัยพลเอกประยุทธ์เหรอ
ครับ
มันมีมานานแล้วใช่
มานานเป็น 10 ปีแล้วนะ
แล้วมันก็จับได้บ้างจับไม่ได้บ้างแต่ตอนนี้จับได้เยอะก็แสดงว่ามีประสิทธิภาพในการจับ
ขณะเดียวกันสสขอนแก่นเพื่อไทยจตุพรเจริญเชื้อบอกว่าปัญหาของพลเอกประยุทธ์คือไม่สามารถสกัดกั้นยาเสพติดที่ทะลักเข้าสู่ไทยได้เพราะท่านตามไม่ทัน
ก็ไม่มีใครตามทันพี่ก็ไม่ได้บอกว่าพลประยุทธ์ไปตามทันแต่ถามว่าท่านสั่งการให้มีการปราบปรามไหมและการที่ปราบได้เยอะก็แปลว่าผลของการสั่งการได้ผลแต่อย่างน้อยการสั่งการครั้งนี้ไม่มีการฆ่าตัดตอนให้คนตาย 2,000 คน
ใช่ต่อนะครับเพราะเขาใช้เทคโนโลยีที่ตามไม่ทันเนี่ยก็เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนสารตั้งต้นท่านทราบหรือไม่ต้นทุนเพียง50 สตางค์ขายส่งที่10 บาทขายปลีกที่ 20-40 บาท
เกี่ยวข้องด้วยเหรอคะเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะสิ
เกี่ยวข้องด้วยเหรอคะ
นี่
ว่าคือที่พี่ตั้งคำถามนะเกี่ยวข้องด้วยเหรอคะรู้ดีจังเลย
ก็ปล่อยให้มันเรื้อรังจนทำให้ประเทศได้รับความเดือดร้อน
ถ้าเกิดความเรื้อรังเนี่ยนะครับแผลเป็นอันนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วครับมันไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยนี้แต่ตอนนี้ไม่รู้จะต้องใช้เลเซอร์ขูดหรือเปล่า
ก็เขามองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งคุมสตช.อยู่นะฮะนั่งเป็นประธานทางสตช.อยู่แล้วทำไมถึงได้ปล่อยปละละเลยหรือให้เกิดยาเสพติดมันเกลื่อนขนาดนี้
อือฮึ ลูกที่ทำชั่วเนี่ยมันสรุปว่าพ่อแม่ปล่อยปละละเลยหรือสันดานลูกมันไม่ดี
ก็ต้องบอกสันดานลูกพ่อแม่บางคนเขาก็ดีนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าพลเอกประยุทธ์ ควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ตำรวจที่ไม่ดีมีอยู่จำนวนหนึ่งยอมรับไหม ดูซิที่ตม.เนี่ย100 กว่าคนใช่ไหมที่ตอนนี้กำลังถูกคาดโทษต่างๆทั้งหลาย
ครับ
แล้วตอนนี้ที่หนีออกนอกประเทศมีไหม ข่าวตำรวจเนี่ยพี่ถามตอบ ข่าวคุมซ่องต๊อบเคยได้ยินใช่ไหม
โอ้โหมานานแล้วคุมซ่องเนี่ย
ตำรวจรับสวยเคยได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ตำรวจซื้อตำแหน่งเคยได้ยินไหม
ได้ยิน
และที่เขาพูดกันบอกว่าซ่องอยู่ไหนคนที่จะไปซื้อประเวณีรู้แต่ตำรวจไม่รู้เคยได้ยินไหม
ไม่ ได้ยินยุคนี้ก็ยังมี
คนที่ไปหาซื้อยาเสพติดรู้จะซื้อที่ไหนแต่ตำรวจไม่รู้เขาขายที่ไหน
ตำรวจไม่รู้ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ย ถามเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2557 ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยทำการรัฐประหารเข้ามาเป็นรัฐบาล มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คนเรานะถ้าเกิดทำชั่วอยู่ในบ้านแล้วมีคนเฝ้าอยู่ข้างหน้าคอยบอกทิศทางให้เนี่ยถามว่าเราจะจับคนชั่วในบ้านได้เหรอในเมื่อมีเสียงตะโกนดัง มาเลยอาจารย์ มายังไงคะเนี่ย ถามให้คนข้างในรู้ไหมรู้แล้วเตรียมหนีแล้วนะคะก็ดูสิเงินที่สวสมชายมาเปิดเผยอะ
ครับ
เงินกี่ร้อยล้านเหลือเป็น 18,000
ใช่ใช่
แล้วก็ถอนกี่วัน2 วันล่วงหน้าก่อนอายัด ตอบแบบนี้ไม่รู้นะตอบจะคิดยังไงแต่สำหรับพี่คิดมีไส้ศึกแน่นอน ดังนั้นการปราบปรามคนชั่วเนี่ยถ้ามันมีคนซึ่งอยู่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามดันไปทำตัวเป็นไส้ศึกมันยากนะตอบ แล้วถามว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่2557ใช่ไหม
ไม่มันก่อนหน้านั้น
ก็แค่นั้นแหละ
โอ้แต่มันหมักหมมนะเราก็หวังว่า
มันหมักหมม ตอบ แผลที่ไม่ใช่แผลเป็นสะเก็ดหลุดมันก็หายแต่แผลที่เป็นแผลเป็นเนี่ยถ้าตอบไม่ใช่เลเซอร์นี่ไม่มีทางที่จะหายนะ
ก็จริงแล้วหวังว่ารัฐบาลหน้าเนี่ยที่จะเข้ามาจะแก้หายไหม
ก็ การที่จะแก้มันก็ขึ้นอยู่ว่ามันหนาแค่ไหนนะคะ ต้องเคยเห็นคนที่เขามีปัญหาจากไฟไหม้ แล้วต้องผ่าตัดประมาณ 7-8 รอบกว่าจะเข้าที่ไหมล่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่นานมากนะ
บางอย่างรอบเดียวก็เข้าที่แต่บางอย่างต้อง 7-8 รอบกว่าจะเข้าที่ทีละนิดอะทีละนิดทีละนิด
ก็ขอให้ช่วยกันสะสางเถอะฮะถ้าไม่สะสางแต่กลับกลายว่าปล่อยปละละเลยมันจะกลายเป็นว่าไอ้ปมตรงนั้นมันก็จะยิ่งเป็นพังผืดยืดยืดยืดไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วมันต้องบอกเลยว่าคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมคนที่เกี่ยวข้องกับการปราบปราม อย่าทำตัวชั่วร้ายด้วยกลายเป็นไส้ศึกเนื่องจากเห็นผลประโยชน์คือตอนบางทีนะคนพวกนี้นะเวลาที่เขาทำชั่วเนี่ยนะเงินเขามีเป็นพันล้านนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพันล้านเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเจียดมาสัก10 ล้าน15 ล้านเขาเจียดได้นะแต่สำหรับคนที่จะรับ10 ล้าน10 ล้าน15 ล้านเขาจะบอกอะไรไหม ทำงานชั่วชีวิตเก็บเงินสัก3 ล้านยังไม่ได้เลยแต่นี่15 ล้านทำไหม พี่เคยข้าราชการบางคนนะที่เขาถูกออกจากราชการแล้วพี่เสียดายว่าอุ้ยเสียดายเนาะถูกออกโดยไม่ได้บำนาญมีคนที่เขาได้ยินพี่พูดเขาพูดว่าอะไรไหม
ครับ
อาจารย์ที่เขาได้ไปจากคนที่จ้างให้เขาทำชั่วได้เยอะกว่าเงินบำนาญตลอดชีวิตเขาอีก
อ๋อ
นึกออกป่ะ
นึกออกฮะ
ถ้าเราจะได้เงินบำนาญเดือนละประมาณ 60,000 แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายที่เราจำนวนเดือนที่มีอยู่คูณเข้าไปกับเงินที่เขาโยนตู้มมา20
ครับ
ล้านตู้ม15 ล้าน เงินที่รับจ่ายเดือนคูณเท่าไหร่มันก็ไม่ชนะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ดุเดือดนะฮะคือสิ่งเหล่านี้อาจารย์อยากให้ท่านผู้ชมไปหา Facebook อาจารย์แล้วลองไปอ่านดูนะว่าจะเห็นเลยว่าอาจารย์เขียนไว้จัดรายการวิทยุเมื่อเช้านี่ผมก็ฟังโอ้โหหน้าด้านหน้าหนาไม่มีความละอายสันดานชั่วตาไม่บอดหูไม่หนวกแต่ใจบอดด้วยความแค้นและอิจฉาริษยาเนี่ย
เรื่องจริงนะ
เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่า สุดๆเลยนะท่านผู้ชมครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องดีมากกันแต่ขออนุญาตเกริ่นช่วงหน้ากันไว้ก่อนที่เราจะคุยกันเมื่อบ้านคุณปลื้มเขาแยกทางกันอิทธิพลคุณปลื้มเนี่ยไม่ไปเพื่อไทยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะอยู่ข้างลุงตู่จริงหรือไม่จริงอย่างไรจะอยู่แบบยั่งยืนยงไหมหรือจะอยู่แค่แบบชั่วคราวเท่านั้น